ตามตำนานสุดยอดนักเตะของโลกวันนี้บอลมีกบาลพาท่านไปพบกับ Ali Daei ศูนย์หน้าทีมชาติอิหร่าน Ali Daei เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เป็นกัปตันทีมชาติอิหร่านและเป็นนักฟุตบอลอิหร่านที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาได้รับการจดจำจากคนส่วนใหญ่ในฐานะนักเตะที่ยิงประตูในระดับทีมชาติได้มากที่สุดในโลก หลังเกิดสงครามอิรักอิหร่านซึ่งยืดเยื้อยาวนานถึง แปด ปีวงการฟุตบอลอิหร่านถึงช่วงตกต่ำสุดขีดแต่การแจ้งเกิดของ Daei ก็ทำให้แวดวงลูกหนังอิหร่านกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง Ali Daei ติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในเกมกับปากีสถานซึ่งอิหร่านชนะไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ แต่เขาต้องรออีกถึง สิบเก้า วันเพื่อจะประเดิมประตูแรกให้กับทีมชาติซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาหยุดยั้งการพังประตูของหัวหอกรายนี้ได้ Daei มีสถิติการทำประตูในเกมระดับทีมชาติอย่างเหลือเชื่อจากการยิงได้ถึง หนึ่งร้อยเก้า ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นัดซึ่งมีค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประตูต่อเกมเลยทีเดียว Ali Daei พาทีมชาติอิหร่านลุยศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และปี สองพันหก โดยเป็นชาวอิหร่านรายแรกที่ได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาของเยอรมันเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักเตะอาชีพกับทีมอาร์เมเนียบีเลเฟล บาเยิร์นมิวนิก ซึ่งถือเป็นการเปิดประตูการค้าแข้งในเยอรมันให้กับบรรดานักเตะอิหร่านอื่นๆทั้งเมดี้มาดาวิเคียที่เล่นกับฮัมบรูกวาฮิดฮาชิเมียนกับฮันโนเวอร์และอารีคาริมีกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรกับบาเยิร์นมิวนิก Ali Daei ก็ย้ายไปเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินและกลายเป็นนักเตะอิหร่านคนแรกที่พังประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเขาซัดไปสองประตูในเกมที่เล่นกับเชลซีและอีกประตูในเกมกับเอซีมิลาน Ali Daei ย้ายไปเล่นในลีก ยู เอ อี หลังจากนั้นก่อนจะกลับมาบ้านเกิดอีกครั้งในปี สองพันสาม และยังรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปถึง สามสิบหก ประตูในโปรลีกของอิหร่าน หัวหอกตัวเก่งไม่เคยหมดไฟในการเล่นแม้วัยจะล่วงเลยไปถึง สามสิบเจ็ด ปีและความเร็วก็ลดน้อยถอยลงแต่เขาไม่คิดที่จะเลิกเล่นให้กับทีมชาติซึ่งตรงนี้มีแฟนบอลบางส่วนมองว่าเป็นการเห็นแก่ตัวเนื่องจากปิดโอกาสแจ้งเกิดของบรรดาผู้เล่นดาวรุ่ง Daei มีโอกาสพิสูจน์ความเก่งกาจของเขาอีกครั้งในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก ที่เยอรมันแต่ไม่เป็นไปตามที่หวังเขายิงประตูไม่ได้เลยและปิดฉากการค้าแข้งอย่างแสนเศร้า และนี่คืออีกเรื่องราวของตำนานนักเตะของโลก Ali Daei